พี่น้องมาเบิ่งอีกผลผลิตหนึ่งที่ อ่าทางสวนเฮามีนะคะ พี่น้อง มันอาจจะเป็น ต้นไม้ที่ แถบภาคอีสานนี่บ่ค่อยบ่ค่อยปลูกเป็นสวนกันเนาะแต่ว่าที่เขาปลูกก็คือจะปลูกในส่วนของเป็นบักพร้าวน้ำหอม แต่ว่าส่วนใหญ่บักพร้าวแกงนี่จะบ่ค่อยมีนะคะ ในแถบภาคอีสานของเฮานะคะ ในสวนของเฮานี่ก็จะมีที่ เป็นมรดกตกทอดพ่อแม่เฮาปลูกไว้นะคะ อาจจะมันมันอาจจะงอกเอง บริเวณข้างๆต้นเก่านะคะ พี่น้องเนี่ยค่ะ คือต้นบักพร้าวนะคะ เนี่ยบริเวณรอบๆนี่ เห็นไหมคะ ต้นบักพร้าวหกเจ็ดต้นอ่าอยู่ย่อมเดียวกันเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าทั้งทั้งหมดที่ที่มันมีลูกตอนนี้ก็ เกือบเกือบประมาณสิบต้นนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาเก็บอ่าเขาไปไว้ในโฮมในเงานะคะ เพื่อพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมาเพิ่นก็จะได้มาเอาเลยนะคะ ส่วนที่ส่วนที่พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเอาก็จะมีทั้งแบบเปลือกผงนะคะ แบบเปลือกผงแบบแบบแห้งเพิ่นก็จะตีมาให้ว่าช่วงนี้ราคาห้าบาทสี่บาทสามบาท หรือว่าหกบาทเจ็ดบาทก็ก็แล้วแต่ช่วงที่ อ่าบักพร้าวมันหน่อยมันหลายนะคะ พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้มื้อคืนนี่ฝนตกรู้สึกว่าเพิ่นจะโลนหลายนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องต้นนี่ก็ โลนอยู่สี่หาหน่วย เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง มันเบาโพดเด้ โอ้ยแนมบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวอีกภาพหนึ่งจะส่องให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวเรามาเก็บไอ้ลูกที่มันโลนก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าปล่อยไว้ถ้ามัน ถูกฝนฝุ่นบ่แม่น หาหน่วยค่ะพี่น้องหกหน่วยฝุ่นอีกหน่วยหนึ่ง นะคะบางต้นที่เขาเก็บบ่ทันนะคะพี่น้องมันจะเป็นแนวนี้ก็คือพอมันมันโลนลงแล้วเขาบ่เก็บเขาเขาห่มเขาเงาให้มันแห้งทันนะคะ มันก็จะถูกฝนพอถูกฝนแล้ว มันก็จะงอกขึ้นมาแบบนั้นนะคะ ถ้าแบบนั้นก็คือเราสามารถที่จะเอาไปปลูกตรงบริเวณจุดที่เรา ต้องการเอาไปปลูกได้เลย เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาเก็บต้นนี้ หาหกหน่วยเนาะพี่น้อง เหลือบมาเห็น เนี่ยค่ะ อีกต้นนี้ เบิ่งลำต้นเพิ่น หล่นลงน้ำอยู่บ่พี่น้อง เก็บไปไว้ห่มก่อนพี่น้องเอ้ย นะคะ โอ้มือนี้โลนหลายเลยพี่น้อง พุ่นลูก บ่แม่นเกือบสิบหน่วยพุ่นบ่นี่ ฮะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบหน่วยหมดแล้วบ่อยู่หั่น ฮะ มันอะไรยัง ตัวนั้นอันเก่าบ่ เออ เอาเก็บไปไว้ เอาแค่สองก็พอ นี่นะคะอีกหนึ่งธุรกิจที่ สวนเฮามีนะคะพี่น้อง มะพร้าวกะทินะคะ เอาเก็บไปไว้ใต้ตารางแค่ลูกเก็บใส่กันมะ ไว้ไว้ผมเอาทีละสองหน่วยนี่ไว้ โอ้ย เก็บไปไว้นะขายก่อนพี่น้อง น้ำหลายเลยค่ะเอามาทีละสองก็พอลูก มันสิเหีย ผุนหน่วยหนึ่งเห็นอยู่บ่ เนี่ยค่ะพี่น้องต้นนี้สีสูงแน่แต่ว่าต้นนี้จะดกทุกปีเลย ต้นนี้อายุเป็นหลายสิบปีแล้วเด้ค่ะพี่น้องนี่ กระดกคือกันแต่ว่าใบมันปิ่นเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีก หลายต้นอยู่ค่ะอันนี้ต้นแรกเนาะ นี่ค่ะพี่น้องอีกต้นหนึ่งเนี่ยกำลัง สุกกำลังแห้งเลยหลายเลยดกเลยล่ะค่ะ
บ่มี
อ่าหันมานี่ นี่อีกต้นหนึ่ง นับเบิ่งเบิ่งจากต้นผมต้นใหญ่นี่ หางแต่จุ่มนี่ก็หกเจ็ดต้นละเด้ค่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะ พ่วงเพิ่นฟังทางนี้ก็อาจจะบ่ค่อยเห็นเนาะ มันย้อนแสงเนี่ยจักหน่อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหันมาทางนี้ก็บกพร้าวอีก นะคะ พุ่น อีกต้นหนึ่ง นะคะ พุ่นอีกต้นหนึ่ง อยู่ฝั่งซ้ายอีกต้นหนึ่ง แต่ละพ่วงแต่ละทลายนี่บ่แม่น เนี่ยให้เบิ่งชัดๆกันเลยค่ะพี่น้อง พูดล่ะ ดกเต็มข้อเลยค่ะ เดี๋ยวหน่วยใดมันโลนลงมาเนี่ยเขาก็จะเก็บเก็บแล้วก็ไปกองไว้เนาะ นี่นะคะ โอ้มื้อนี้โลนหลายเลยพี่น้อง พุ่นลูก บ่แม่นเกือบสิบหน่วยพุ่นบ่นี่ ฮะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบหน่วยหมดแล้วบ่อยู่หั่น ฮะ หมดแล้วยัง ตัวนั้นอันเก่าบ่ เออ เอาเก็บไปไว้ เอาแค่สองก็พอ เนี่ยค่ะพี่น้องเขาเก็บมาไว้ใต้ ใต้ตารางเขียง เป็นรอยแล้วค่ะพี่น้องเป็นรอยลูกแล้วเดี๋ยวเขาก็เอาไว้เพื่ออ่าพ่อค้าแม่ค้ามาถาม ถามสื่อเนาะ นี่คือส่วนหนึ่งที่มันโลนลงเองนะพี่น้อง ส่วนที่อยู่ทั้งต้นถ้าแม่นว่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมารับซื้อนี่คือประเภทแบบ บักพร้าวเปลือกผงสินะคะเพิ่นก็จะเอาไม้มาซอยเอาเอง นะคะ เนี่ยค่ะนี่คือธุรกิจที่พ่อแม่เฮา ได้ปลูกไว้ นะคะสืบทอดมรดกตกทอด ต่อๆกันมาเนาะพี่น้องเนาะ มาไว้ใต้ ใต้ตารางเขียง เป็นรอยแล้วค่ะพี่น้องเป็นรอยลูกแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไว้เพื่ออ่าพ่อค้าแม่ค้ามาถาม ถามสื่อเนาะ นี่คือส่วนหนึ่งที่มันโลนลงเองนะพี่น้อง ส่วนที่อยู่ทั้งต้นถ้าแม่นว่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมารับซื้อนี่คือประเภทแบบ บักพร้าวเปลือกผงสินะคะเพิ่นก็จะเอาไม้มาซอยเอาเอง นะคะ เนี่ยค่ะนี่คือธุรกิจที่พ่อแม่เฮา ได้ปลูกไว้ นะคะสืบทอดมรดกตกทอด ต่อๆกันมาเนาะพี่น้องเนาะ